สวัสดีครับ อยู่กับศรีสุขฟาร์มนะครับ วันนี้ก็พามาชมลูกเดอะซันนะครับ พอดีมีเพื่อนๆอยากให้มาอัปเดตนะครับ ตัวนี้นะครับ ลูกเดอะซันนะครับ ที่เกิดจากแม่บราห์มันนะครับ ตอนนี้อายุน่าจะประมาณ แปดเก้า เดือนแล้วนะครับ ก็หุ่นก็ประมาณนี้นะครับ นี่ครับ นี่ครับ เล่มั่นนะครับ เล่ผสมบราห์มันนะครับ ตัวนี้ไม่ได้ทำเขานะครับ เพราะว่าเป็นตัวนี้มันลูกผสมนะครับ เราก็เลยไม่ได้ทำเขาไว้นะครับ แต่หุ่นรูปร่างเขาใช้ได้เลยนะครับ กล้ามเนื้ออะไรก็มาดีนะครับ นี่นะครับที่เพื่อนๆสมาชิกนะครับ อยากดูนะครับ อยากให้มาอัปเดตให้ดูนะครับ เจ้าตัวนี้แหละครับ นี่ครับ ไปลูก นี่นะครับ แข้งขาอะไรก็ใช้ได้เลยครับ นี่ครับ อัปเดตให้ชมแล้วนะครับ ลูกเดอะซันนะครับ ที่เกิดจากแม่บราห์มันนะครับ ครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ฝนใกล้จะตกแล้วครับ สวัสดีครับ